ฮะ
อะไรมารูปสูงอยู่
เดี๋ยวโดนฉีดยา
อันไหนใช่ไหนร้านนั้น
กินหล่อป่ะ
แน่นอน
ช้า
ช้า
เดี๋ยวต่อนะครับ
ช้า
โอ้สิวขึ้นอีกแล้ว วัยรุ่นเซ็ง เบียร์ไม่น่ามีสิวเลยวะ
นี่
อ้นด้วยไม่น่ามีสิวเลยวะ
กำลังจะขึ้นแล้วนี่
ถ้าแล้วสิวหนุ่มเหรอ้
โอ
ถ้าจะเละขนาดนี้นะ
แล้วสิวหนุ่ม
โอ้ แป้งสีฟ้า เปิดหน้ารับพอดีเลย
ที่วางไว้บนไมโครเวฟนะ
เป็นสกิดสีดำ
มาเป็นละอองละออง
อ้น อ้น ทำก่อนเขาอ้น
มันหายไหมครับพี่
ร้านเล็กกระดอนมาก
นี่ไปเก็บให้
เดี๋ยวรีบให้เดี๋ยวเอามาครับ
เราเล่นเราเล่น
รักเดียวใจเดียว จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป อาจจะลงถึง อะไรนะอะไรนะ แต่จะมาปาทางของใจจุดพลังให้ฉัน
ไม่ใช่
พลัง
แค่ยางพารา เฮ้
ทำไมอ่ะ นะครับคุณผู้ชมนะ เอ้าก็มีคนบอกให้ทำ